การน้อมจิตไปในสังขารุเปกขาญาณของปุถุชน ของพระเสขะ และของท่านผู้ปราศจากราคะ มีความต่างกันอย่างไร สังขารุเปกขาของปุถุชนเป็นกุศล แม้ของพระเสขะก็เป็นกุศล แต่ของท่านผู้ปราศจากราคะ เป็นอัพยากฤต การน้อมจิตไปในสังขารุเปกขาของปุถุชน ของพระเสขะ และของท่านผู้ปราศจากราคะ มีความต่างกัน โดยสภาพเป็นกุศลและอัพยากฤตอย่างนี้ การน้อมจิตไปในสังขารุเปกขาของปุถุชนของพระเสขะ และของท่านผู้ปราศจากราคะ มีความต่างกันอย่างไร สังขารุเปกขาของปุถุชนบางเวลาปรากฏดี บางเวลาปรากฏไม่ดี แม้สังขารุเปกขาของพระเสขะ บางเวลาปรากฏดี สังขารุเปกขาของท่านผู้ปราศจากราคะ ปรากฏดีโดยส่วนเดียว การน้อมจิตไปในสังขารุเปกขาของปุถุชนของพระเสขะ และของท่านผู้ปราศจากราคะ มีความต่างกันโดยสภาพที่ปรากฏ และโดยสภาพที่ไม่ปรากฏอย่างนี้